ผมลืมบอกไป วันนี้ผมมาอัปเดตเจ้าไฟเซอร์ แล้วก็ไม่ใช่อัปเดตไฟเซอร์ครับ แนะนำไฟเซอร์ และอัปเดตนกเอี้ยง2ตัว สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้ผมมีสมาชิกใหม่จะมาแนะนำนะครับ แต่ทุกคนก็ไม่น่าจะต้องลุ้นอะไรแล้วนะครับ หรือถ้าใครเข้ามาดูใหม่เนี่ยก็น่าลุ้นอยู่นะครับว่าเป็นตัวอะไร น้องเขาคือ ไฟเซอร์นะครับ ที่ผมเคยทำคลิปสั้นเอาไว้นะครับ วันนี้ก็จะมาลงคลิปตามสัญญานะครับ เดี๋ยวเปิดตัวน้องเขากันเลยดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้น้องเขาโวยวายอยากออกแล้วครับ นี่นะครับคือน้องไฟเซอร์ทุกคนเห็นไหมครับ นี่นะครับ น้องเขา ติดคนมากๆเลยครับ <sighs> ในที่สุดไฟเซอร์ก็กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับน้องเขาเริ่มที่จะหัดบินแล้วนะครับ ทุกคนก็น่าเห็นแล้วนะครับ บินขึ้นไหลอ้อมมาตรงนี้ และบินไปตรงนู้น น้องเขาเริ่มที่จะบินเก่งมากแล้วนะครับ แล้วก็ติดคนมากๆเลยนะครับ ถึงกับบินมาหาคนเลยนะครับ เหมือนที่น้องเขาบินมาหาผมนะครับ โอ้ น้องเขาหิวแล้วครับ แล้วสิ่งที่ผมคิดว่าน่ารักที่สุดของเขานะครับ คือหงอนของเขาเนี่ยเหมือน cockatiel แล้วเสียงของน้องเขาก็น่ารักเลยครับ วันๆเนี่ยเขาจะพูดแต่หอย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 ไม่รู้นะครับว่าชาติที่แล้วเป็นนกนางนวลหรือไงนะครับ ทุกคนมาฟังเสียงดูนะครับ อ่ะ ต้องให้ไมค์เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้สัมภาษณ์คุณไฟเซอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ เข้าใจแล้วครับว่าไฟเซอร์พูดหอยหอยหอยทำไม พอดีเขาหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำอาหารลูกป้อนให้เขากันเลยดีกว่านะครับ แต่ อาหารลูกป้อนวันนี้ไม่ใช่อาหารลูกป้อนธรรมดา เพราะว่ามันเป็นอาหารลูกป้อนสำหรับนกแถวๆนี้เลยนะครับ นกตามธรรมชาติเลยนะครับ นั่นก็คือ อาหารเม็ดแดงนะครับ ผมจะผสมกับน้ำแล้วให้มันแบบ นิ่มๆนะครับ แล้วค่อยจิ้มให้น้องเขากินนะครับ ใช่ไหมไฟเซอร์ น้องเขาเนี่ยก็จะกินเหมือน นกเอี้ยง2ตัวเลยนะครับ ผมลืมบอกไป วันนี้ผมมาอัปเดตเจ้าไฟเซอร์ แล้วก็ไม่ใช่อัปเดตไฟเซอร์ครับ แนะนำไฟเซอร์ และอัปเดตนกเอี้ยง2ตัวที่ตกจากมะพร้าวมานะครับ เอ้ยไม่มะพร้าวเถอะต้นมะพร้าวมานะครับ ว่าตอนนี้เขาเป็นไงกันบ้าง แต่ก่อนอื่นมาชงอาหารลูกป้อนให้ไฟเซอร์กันดีกว่านะครับ ผมก็จะมีอาหารเม็ดแดงเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็จะมีขนมปังโฮลวีตเสริมด้วยแต่ว่า ช่วงนี้ขนมปังโฮลวีตไม่มีนะครับก็เลยต้องใช้ขนมปังขาวธรรมดาไปก่อนนะครับ หิวแล้วเหรอจ๊ะ อ่ะลงก่อน แล้วก็จะมีน้ำวิตามินนะครับผมก็จะผสมเลย ตากล้องครับผสมเลยไหมครับโอเค ติ๊ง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  ติ๊งติ๊ง ลองคนดูก่อน หยุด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  ไฟเซอร์รออีกแป๊บนึงนะ รอให้อาหารมันพองก่อน ทีนี้ก็รอ เฮ้ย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  ในระหว่างรอนะครับ มาดูความน่ารักของเจ้าไฟเซอร์กันเลยดีกว่านะครับไฟเซอร์เนี่ยครับก็จะเป็นนกกรงหัวจุกหรือมีอีกประมาณ 2-3 ชื่อนะครับแต่ผมขออีก2ชื่อก็แล้วกันนะครับนั่นก็คือ นกปรอดหัวโขนแล้วก็นกปรอดหัวจุกนะครับ แล้วก็นกกรงหัวจุกเหมือนที่ผมเรียกเลยนะครับ แล้วที่ภาคใต้นะครับเขามีการนิยมที่จะเลี้ยงนกสายพันธุ์นี้ด้วยนะเพราะว่าเป็นนกที่เสียงน่ารักมากเลยครับแล้วก็มีการจัดการแข่งขันกันด้วยนะครับทุกคนรู้ไหมครับเนี่ย ผมว่าไฟเซอร์ ก็น่าจะไปแข่งอยู่นะครับเพราะเสียงเขาน่ารักดีหอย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  ผมไปอ่านมานะครับแล้วเขาบอกว่า อายุของนกกรงหัวจุกเนี่ยยืนเหมือนกันนะครับเนี่ยรู้ไหมครับว่าเท่าไหร่ครับตอนเนี้ยผมอายุ10 ขวบนะครับ แล้วถ้าน้องเขาเนี่ยจะแก่ตายเนี่ยก็ประมาณผมอายุ21นะครับ นั่นก็คืออายุไขเขาราวๆ11 ปีเลยนะครับโอ้โหยืนเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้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 ย น่ารักมากๆทุกคนครับทุกคนอาจจะแปลกใจใช่ไหมครับว่าผมเนี่ย ไปปีนต้นไม้แล้วไปล้วงเข้าออกมาจากรังหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับพอดีช่วงนี้ครับก็จะเป็นช่วงฤดูฝนนะครับทำให้มีลมแล้วน้องเขาเนี่ยก็ตกจากรังนะครับ แล้วทีเนี้ยครับ นักเรียนที่โรงเรียนพ่อผมเนี่ยไปเจอเข้าก็เลยเอามาให้พ่อผมนะครับ เพราะว่าเห็นว่าพ่อผมและผมเนี่ยเลี้ยงนกก็เลยเอามาให้นะครับใช่ไหมไฟเซอร์ ตอนนี้ครับเราก็จะต้องเลี้ยงไฟเซอร์ให้เขาโตและแข็งแรงนะครับถึงจะปล่อยไปสู่ธรรมชาติได้นะครับ ถ้าน้องเขาจะอยู่เนี่ยก็จะอยู่แถวๆต้นไม้ตรงนี้เลยนะครับบางทีถ้าคิดถึงผมแล้วผมเดินเล่นอยู่นอกบ้านเนี่ย ให้น้องเขาบินมาหาผมก็ได้นะครับถ้าคิดถึงมากๆนะไฟเซอร์ อยากดื่มน้ำไหม ดื่มไหมดื่มไหม ดื่มไหมดื่มไหม ผมจะไม่ขังเขาไว้นะครับเพราะว่าเขาเป็นนกธรรมชาตินะครับ ผมจะปล่อยให้เขาไปหาคู่ตามธรรมชาติเขานะครับ หรือถ้าคู่เขาเนี่ยมาอยู่ตามเขาผมก็อาจจะได้เห็นหน้าไฟเซอร์ น่าจะแทบทุกวันเลยแหละครับนะไฟเซอร์ถ้าไฟเซอร์โตแล้วกลับมาหาป๊าป๊าด้วยนะ โอ้รู้สึกว่าข้าวเนี่ยครับโอ้โหพองเลยครับทีนี้ก็จะมาป้อนไฟเซอร์กันเลย เอาไปป้อนไฟเซอร์กันเลยนะครับโอ้ ขนมปังหายไปไหน ไฟเซอร์ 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 ไอเซอร์ ไฟเซอร์ไฟเซอร์ไฟเซอร์ ไฟเซอร์ ยำ อร่อยไหม มานี่ <laughs> น้องเขาเดินถอยหลังได้ด้วยครับ เฮ้ย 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 ทุกคนครับไฟเซอร์เนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัวของเขาด้วยครับคือน้องเขาเนี่ยจะชอบเดินถอยหลังบินถอยหลังแสดงว่าทุกอย่างเขาจะต้องทำถอยหลังด้วยนะครับเนี่ยหรือไม่ก็กินแบบถอยหลัง เอ้าขึ้นมาเลยเหรอจ๊ะ เฮ้ยตอนนี้นะครับอาหารเม็ดพองแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็จะมาป้อนไฟเซอร์เลย ไม่น่าเชื่อเม็ดใหญ่พอๆกับหัวเขาเขากินได้ไงนะครับ เอาไหมไฟเซอร์ อิ่มหรือยัง โอ้ สงสัยผมน่าจะต้องส่งไฟเซอร์ไปนอนแล้วล่ะครับพอดีน้องเขา ทำตาแบบ อย่างนี้นะครับสงสัยเขา ตื่นละ เอาอีกไหม โอเคเดี๋ยวผมก็จะเก็บเขาใส่ตะกร้านะครับ เฮ้ย ถอยหลังอีกแล้วครับ ไฟเซอร์ ขึ้นมือได้ละ ไฟเซอร์ขึ้นมือเถอะโอเคจะลองจับละ เข้าตะกร้านะ โอเคนะครับหลังจากไฟเซอร์เสร็จไปแล้วเดี๋ยวก็จะมาหานกเอี้ยงกันเลยดีกว่าครับโอเคไปกันเถอะ ตอนนี้นะครับผมให้น้องเขาสองตัวอยู่ในกรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะให้น้องเขาเนี่ยบินสู่ธรรมชาติแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้น้องเขาเนี่ยเริ่มที่จะบินได้แล้วนะครับแล้วเริ่มที่จะกินอาหารเองได้แล้วแต่ว่ายังกินอะไรไม่ค่อยเป็นเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้เขากินจนแบบคล่องแล้วก็จะปล่อยสู่ธรรมชาติไปนะครับ แล้วถ้าเชื่องนะครับก็อาจจะอยู่แถวๆนี้เหมือนไฟเซอร์ก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะป้อนเลยนะครับ เงี้ย น้องสองตัวเนี่ยครับเขามีชื่อแล้วนะครับชื่อว่า ไฟเซอร์เอ้ยไม่ใช่ครับน้องเขาเนี่ยชื่อว่าโทนี่กับปีเตอร์นะครับ โทนี่นะครับก็จะเป็นพี่คนโตสุดเลยนะครับ ปีเตอร์ก็จะเป็นน้องนี่นะครับโทนี่ตัวนั้นปีเตอร์ ตอนนี้นะครับน้องเขาเนี่ยอิน <laughs> ไม่อินเนี่ย อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมอยากจะบอกนะครับว่าชื่อก่อนหน้าเนี่ยครับตลกมากๆเลยนะครับ ชื่อเนี้ยผมกับพ่อผมเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อให้นะครับชื่อว่ามีมั่งแล้วก็ไม่มีมั่งนะครับ ทุกคนว่าไงครับ แล้วทีนี้แม่ผมบอกว่าไม่เหมาะนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็น โทนี่กับปีเตอร์นะครับ นกกระจอก ไม่ <laughs> ใช่นกกระจอกเลยครับ นกเอี้ยงนะครับ วิธีดูเพศนะครับก็แค่ จับตะเกียบเหมือนเลิฟเบิร์ดเลยนะครับแล้วปรากฏว่า <sighs> โทนี่กับปีเตอร์เป็นตัวผู้ ทั้งสองเลยครับ ไม่อะไรครับยังไงก็ต้องปล่อยอยู่แล้วใช่ไหมครับ และถ้าเป็นตัวผู้กับตัวเมียแล้วผมจะเลี้ยงก็ไม่ได้นะครับไม่งั้น ยีนเขาน่าจะด้อยครับเพราะว่าเขาเป็นพี่น้องกัน ตกมาพร้อมกัน ตอนนี้นะผมป้อนข้าวโทนี่กับปีเตอร์เสร็จแล้วนะครับ แล้วมาลุ้นกันนะครับว่าตอนโตเนี่ยเขาจะเชื่องกับผมไหมนะครับถ้าเชื่องก็จะได้อยู่แถวๆนี้ถ้าไม่เชื่อง bye bye さよなら และผมคิดว่าไฟเซอร์นะครับน่าจะอยู่กับผมได้ครับเพราะว่าลักษณะเขาเนี่ย ติดคนมากๆเลยนะครับบินมาหาคนด้วยอย่างนี้เสี่ยงต่อการ โดนจับไปขายสูงนะครับเนี่ย ผมว่าจะเปลี่ยนชื่อไฟเซอร์เป็นหอยอยู่แล้วเนี่ยครับเพราะว่าเขาหอยเอาผลอะไรติดตาดู เรียบร้อยครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย หอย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